สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่สามนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็น power amp นะครับ เพิ่งเข้ามา ใหม่นะครับ ช่วงเย็นๆเมื่อวานนะครับ ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็น power amp นะครับของ เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ด้านหน้านะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ไว้ขับเสียงกลางใสๆนะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสองได้สบายนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้มี ขูดขีดบ้างตัวนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ ราคาอยู่ที่แท่นละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง นะครับของ เอ็น พี อี นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปประจำวันที่สามนะครับ วันพฤหัสที่สามเดือนมีนาคมนะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับผม ด้านข้างก็ สวยๆนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดิมๆนะครับ ตัวนี้วงจรเดิมๆนะครับ ด้านในนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปิด ด้านในให้ดูนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ ขับเสียงกลางนี้ใสๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในส่วนของช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องโจ๊ก Channel นะครับ YouTube นะครับโจ๊ก Channel นะครับ ในส่วนของ Facebook นะครับ Facebook ก็พิเนตคำมีภักดีนะครับ แล้วก็จะเป็นเพจร้านนะครับ พิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ power amp นะครับของ เอ็น พี อี นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน ไอ้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ขออภัยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับ ซี สองพันสอง ท่านนี้นะครับ เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังต้องการนะครับไว้ใช้กันนะครับ ตัวนี้ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไปเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็น mix นะครับ ตัวนี้เป็น mix อนาล็อกนะครับของมิกกี้นะครับ ตัวนี้ ยู เอส เอ แท้นะครับ mix แปดช่องนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา mix Pro เอฟ เอ็กซ์ แปด นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาที่ ห้าพันสามร้อย บาทครับ ในส่วนของ mix นะครับ ตัวนี้ แปด ช่องนะครับเบาๆนะครับ ยู เอส เอ แท้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหามิกกี้นะครับ ตัวนี้ มิกกี้นะครับ ตัวนี้เป็น mix อนาล็อกนะครับ แปด ช่องนะครับ เล็กๆนะครับ พร้อม อี คิว นะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้วันบาทนะครับ สิบหก สิบหก เสียงด้วยกันนะครับสำหรับ mix นะครับก็จะมี อี คิว นะครับมี mix อ่า mid low นะครับตัวนี้ High Mid Low นะครับไว้ปรับนะครับเสียงกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ pan นะครับแล้วก็จะเป็นสไลด์นะครับสไลด์ ถึงแปด Input เลยนะครับสำหรับมิกกี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับแล้วก็จะเป็น มิกนะครับเป็นยี่ห้อมิกกี้นะครับตัวนี้ Pro เอฟ เอ็กซ์ แปด นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปประจำวัน พฤหัสนะครับที่สามนะครับเดือน มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ